คลิปนี้ผมภูมิใจนำเสนอรองเท้าวิ่ง trail ที่ใส่เที่ยวโคตรหล่อ ใส่เดินโคตรสบายอีกรุ่นหนึ่งเลยครับ สว่างจัง <laughs> สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับรองเท้า เรียกว่าเป็นรองเท้า trail ก็ได้ครับ รองเท้าวิ่ง trail ที่ เขาเอากลับมาทำใหม่นะครับ แล้วก็ เรียกได้ว่าเป็นรองเท้า casual แล้วกันเนาะแต่ว่าก็ยังมีกลิ่นอายของ trail อยู่นั่นเองนะครับ ก็ ไม่รู้จะพูดอะไร นั่นก็คือ HOKA MafateSpeed สอง นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะทำความรู้จักนะครับ พาทุกท่านไปรับชมรอบๆนะครับ รวมไปถึงสเปครายละเอียดเบื้องต้นนะครับ แล้วก็feeling ของการใช้งานเป็นยังไงกันบ้างกับคู่นี้ เชิญชมเลยครับ เรามาทำความรู้จักกับ MafateSpeed สอง เบื้องต้นก่อนนะครับ ก็ต้องบอกว่ารุ่นปัจจุบันที่มีจำหน่ายอยู่นะครับ มันเป็น MafateSpeed สี่ แล้วนะครับ MafateSpeed สอง เนี่ยเป็นเรียกได้ว่าเรโทรเลยนะครับ ตัว upper นะครับจะเป็น mesh แล้วก็โปร่งแสงเนาะมีความโปร่งแสงเป็น mesh แบบเรโทรนะครับ เป็น silhouette ก็คือเป็นเหมือนแบบตะข่ายโปร่งแสงนะครับ แล้วก็มีเล่นตัวเนี้ยนะครับ overlay ลายต่างๆเนี่ยก็จะย้อนยุคเลยไปถึงตัว MafateSpeed สอง ตรงนั้นเลย แต่อันนี้เป็นรุ่นที่ทำมาใหม่นะครับ ก็คือเรียกได้ว่าเอามารีเมคเป็นรองเท้า casual นะครับของตัวปีนี้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยครับ ตรงนี้ตรงกลางเลยนะครับ ก็จะเป็น mesh ตะข่ายแบบบางๆ โปร่งแสงนะครับ แล้วก็มีตัว toe guard เป็นแผ่นหนัง toe guard หนาๆเลยนะครับ แล้วก็สังเกตว่าตัวบริเวณยางเนี่ยมันจะหุ้มขึ้นมาจนถึงตรงนี้เลยนะครับ ตัวรูร้อยเชือกเป็นแบบ มาตรฐานเลยนะครับ เชือกก็จะมีความยืดหยุ่นดี ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวเชือกระบบไล่เชือกของตัว MafateSpeed สอง เนี่ยกระชับมากนะครับ ไล่เชือกแล้วรู้สึกว่าแน่นกระชับเลยนะครับ ลิ้นรองเท้าก็จะเป็นตะข่าย <coughs> นะเป็นตะข่าย silhouette โปร่งแสงบางๆเหมือนกันนะครับ แต่ว่าแอบมีบุฟองน้ำบางๆไว้นิดนึงนะครับ ก็คือเพิ่มความเขาเรียกอะไรเพิ่มความ support ในการกดหลังเท้าของเราด้วยนะครับ ลวดลายเนี่ยสังเกตว่าลวดลายลวดลายรอบๆตัวเนี่ย คือจะเป็นเรโทรมากนะครับ สีอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเพราะว่าสีนี้เป็นสีออไว้นะครับ สีขาวล้วนทั้งหมดเลยนะครับ ด้านข้างก็จะมีชื่อรุ่น MafateSpeed สอง นะครับ แล้วก็ตรงบริเวณเนี่ยก็จะเขียนว่า HOKA One One นะข้างๆนี้นะครับ ด้านในก็จะมีสัญลักษณ์ HOKA นะ ตัว heel cup heel counter นะครับบุฟองน้ำมาหนาเลยนะครับ หนาระดับหนึ่งเรียกได้ว่าล็อกกระชับข้อเท้าอยู่เลยนะครับ เป็นโครงแข็งเนาะส่วนใหญ่รองเท้า trail ยังไงตัวบริเวณ heel cup เนี่ยต้องเป็นแบบขึ้นโครงๆอยู่แล้วนะครับ ใช้ในการล็อกข้อเท้าแล้วก็บุฟองน้ำมาให้หนาเลยนะครับ ด้านหลังมี pull tab Pull tab นะครับแล้วก็ตรงบริเวณ pull tab เนี่ยก็จะเป็นตัว reflect สะท้อนแสงด้วยนะครับก็ปลอดภัยในยามค่ำคืนด้วยในการใช้งานนั่นเองนะครับมาดูที่บริเวณ midsole นะครับ midsole ก็จะเป็นโฟมของ HOKA เป็นโฟม อี วี เอ นะครับโฟมที่ให้ความนุ่ม firm นะครับนุ่มแน่นนะครับเรียกได้ว่า ถ้าใส่เข้าไปเนี่ยเมื่อยืนครั้งแรกเนี่ยคุณจะรู้สึกว่ามัน firm firm แน่นๆนะครับแต่เวลาเดินเวลายืนเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะผมใส่เอาไปทำงานยืนทั้งวันแบบ เจ็ด แปด เก้า ชั่วโมงเนี่ย เรียกว่าไม่มีอาการเมื่อยล้าแข้งขาขาเข่าเท้าเลยนะครับโฟมตัวนี้ก็ให้ความหนาแล้วก็ support ได้ดีมากๆนะครับ มาถึงตรงบริเวณ outsole นะครับ outsole เนี่ยเป็นจุดเด่นนะครับจุดเด่นของรองเท้า MafateSpeed สอง เลยนะครับนั่นก็คือเป็นยาง Vibram นะครับ Vibram Mega Grip เนาะและสังเกตว่า ตัวดอกยางหนามากนะ ตัว traction เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเหมือน ยางรถยนต์ all terrain เลยนะครับแบบดอกยางหนามากสูงมากนะครับแบบไม่น่าเชื่อว่า มันจะใส่สบายอ่ะเออเนาะคือดอกยางหนามากแล้วก็ให้การเกาะมากนะครับเป็น all terrain ใช้พื้นเรียบเดินพื้นเรียบๆเนี่ยพื้นซีเมนต์หรือว่าพื้นกระเบื้องผมไปยืนทำงานที่เป็นพื้นแบบปาเก้พื้นอะไรเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะยึดเกาะดีหนึบไม่ลื่นนะครับมีความหนึบนะครับขณะที่เป็นเหมือนแบบ ดอกยางสตั๊ดสตั๊ดอย่างนี้นะแต่ว่าเอาอยู่จริงๆนะครับแล้วก็เรื่องความทนทานเนี่ยหายห่วงอยู่แล้วนะครับสำหรับ Vibram Mega Grip นะก็ใส่มาใน MafateSpeed สอง ด้วย มาถึงความรู้สึกของการสวมใส่ใช้งานนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นรองเท้าที่ใส่ไปครั้งแรกเนี่ยคุณจะไม่ได้รู้สึกถึงความนุ่มความสบายขนาดนั้นนะครับแต่เมื่อใส่สวมใส่เดิน เล่นนะครับเดินทำงานหรือว่าเดินทั้งวันเลยนะครับผมเอาไปเดินเที่ยวด้วยแล้วก็เอาไปใส่ยืนใส่เดินทำงานด้วยเนี่ย บอกเลยว่ามันมีความรู้สึกสบายครับความรู้สึกสบายที่แบบ มันไม่ยุบไม่ยวบเนี่ยแหละมันเลยเป็นความสบายนะครับไอ้ตัวดอกยางที่มีความหนาเนี่ยไม่มีผลเลยนะครับเดี๋ยวผมลอง on feet ให้ดูด้วยเนาะคือใส่แบบเออเป็นรองเท้าที่ แปลกนะตอนแรกต้องบอกตามตรงเลยเนี่ยที่ซื้อเนี่ยเพราะว่าหน้าตาเลยนะครับเพราะว่าหน้าตาแล้วก็ดูน้องแพรทีม HOKA เขาใส่ด้วยก็เลยอยากซื้อตามนะครับ เออแต่พอใส่ปุ๊บ feeling แรกที่สวมเนี่ยจะรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมมันดูทื่อๆนะแต่พอเดินเดินหรือว่าลองใช้งานจริงๆเดินจริงๆเนี่ยบอกเลยว่านี่เป็นหนึ่งในรองเท้าที่ใส่เดินใส่ยืนสบายที่สุดอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับผมการันตีนะส่วนเรื่องไซส์นะครับเรื่องไซส์เนี่ยคู่นี้ผมเลือกมาเป็นไซส์ เก้าจุดห้า ยู เอส ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เซนนะครับเพราะว่าพอไปลองและไปลอง ยี่สิบเจ็ด เซนนะครับลองตรงไซส์ เก้า ยู เอส เนี่ยผมรู้สึกว่าหน้าเท้ามันจะแคบสังเกตไหมครับ การออกแบบรองเท้าเนี่ยมันจะแบบ แฟลตลงมาอย่างนี้เลย คือแบบตรงๆ แคบๆ ตรงๆ ลงมาเลยนะครับ เรียกได้ว่าตั้งแต่หลังเท้ากลางเท้าปลายเท้าเนี่ยมันมันเป็นท่อตรงมาอย่างนี้เลยอ่ะเพราะนั้นผมมีความรู้สึกว่าตรงกลางเท้ากับหน้าเท้าเนี่ยมันบีบมันบีบเท้าผมไปนิดนึงเลยนะครับ เพราะนั้น ต่อให้เท้าไม่กว้างผมก็อยากให้ไปลองนะครับ ยิ่งถ้าใครเอาไปใส่วิ่งด้วยเนี่ยยิ่งต้องเพิ่มไซส์เลยนะ แต่ถ้าใครเอาไปใส่เดินเล่นเนี่ยบอกเลยว่าบวกไซส์ผมแนะนำว่าให้บวก ศูนย์จุดห้า จะดีที่สุดนะครับ ปลายเท้าก็จะเหลือประมาณ นิ้วโป้งกดกับอีกนิดนึงอ่ะเดี๋ยวผมลอง on feet ให้ดูท้ายคลิปเนาะแต่ว่าแนะนำครับบวกไซส์เพราะว่าหน้าเท้ากลางเท้าแคบเนาะคือถ้ามีโอกาสลองไปลองก่อนนะครับ แต่ถ้าใครที่อาจจะไม่ได้มีช็อปใกล้ๆ หรือว่าไม่อยากหาไม่ได้หาลองไม่ได้และอยากจะซื้อเนี่ยก็สามารถ บวกไซส์นะครับบวกไป ศูนย์จุดห้า จะรู้สึกใส่สบายกว่า ไม่ต้องห่วงเรื่องการหลุดเท้าหรือใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่ามันล็อกกระชับดีมาก แล้วก็อย่างที่บอกระบบรูร้อยเชือกเนี่ยมันไล่เชือกได้กระชับสุดๆเลยจริงๆนะครับสำหรับเจ้า HOKA MAFATE Speed สอง นั่นเองนะครับมาถึงเรื่องราคานะครับสำหรับราคาจำหน่ายของ HOKA MAFATE Speed สอง นะครับจะอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับย้ำราคาอีกครั้ง หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับก็เป็นราคาที่อยู่ใน rate อาจจะดูค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าลองดูนะครับส่วนลดนะครับก็หาซื้อได้ที่ HOKA Experience Store นะครับก็จะมีที่ อะไรนะ Emporium Central World Mega บางนานะครับหรือว่า Rev Runner ออนไลน์ก็ได้นะครับก็จะมีนะ Rev Runner HOKA ออนไลน์ลองไปหาซื้อดูนะครับแล้วก็มีที่ร้าน เจ ดี Sport ร้าน Seek นะครับก็จะมีเหมือนกันก็ลองไปดูนะครับส่วนลดต่างๆก็อาจจะมี ถ้าได้ส่วนลดแบบลงมาไม่ถึง หกพัน ผมว่าคุ้มค่ากับการลงทุนนะครับเพราะว่าเป็นรองเท้าที่ผมยืนยันนะครับก่อนหน้านี้ ผมยกให้ Nike Vomero ไฟว์ เนี่ยผมว่าใส่สบายแล้วนะแต่คู่นี้บอกเลยว่ามันไม่ได้นุ่มขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นรองเท้าที่ใส่แล้วรู้สึกว่า มันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ recovery ขาเราอะเออแล้วก็ save ขาเรามากๆเลยนะครับยังไงก็ถ้าสนใจไปหาลองได้ครับสีมีเยอะสีขาวสีดำล้วนนะครับสี oatmeal สีอะไรต่างๆมีมากมายนะครับเดี๋ยวผมก็ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ HOKA MAFATE Speed สอง ผมชอบมากๆอีกคู่หนึ่งของปีนี้เลยนะครับจริงๆมันออกมานานแล้วมั้งเออแต่ว่าเขาเอามาทำใหม่แหละรีเมคใหม่นะก็ แนะนำครับเป็นรองเท้าที่กูรูชี้แนะอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หากถูกใจฝากกด subscribe ติดตามด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่อาจจะดีบ้างหรือไม่ดีบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับจาก Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับสวัสดีครับ on feet ให้ดูไป